ก็ผมบอกแล้วในหลาย ๆ คลิปเนาะครับว่า น้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละสิเฮ็ดให้ทุกคนทึ่งทุกคนอึ้ง ทุกคนร้องโอ้โหนะครับ3 วันติดต่อกันตั้งแต่สิงห์บุรีลพบุรีเมื่อคืนนี้ที่เพชรบูรณ์ พอชนไปเมืองแล้วโอ้โหครับ สังกะสีแตกตั้งแต่3 ทุ่ม เจ้าภาพต้องสั่งขยายสังกะสี เพราะว่าผู้คนเริ่มมากันเยอะนะครับ แต่ร้านจะแตกบ่เมื่อคืนนี้นะครับ บัตร 140 บาทนะครับสำหรับผู้ใหญ่ 140 บาท คิดว่าถ้าไม่แตกก็เจ้าภาพก็ยิ้มหวานอยู่ดีนะครับ ผู้จัดก็ยิ้มหวานอยู่ดี เพราะว่า FC แฟนคลับมาเยอะมาก แล้วก็เมื่อคืนนี้ครับ ได้เห็นน้องน้องน้องสมปอกกับน้องปายนะครับ ขึ้นมา check sound ด้วยการแหล่ เสียงน้องทั้งสองโอเคครับ ผมอยากให้ทุกคนน่ะ น้องๆในวงทุกคนน่ะ มันฝึกซ้อมครับ แล้วก็จะได้ขึ้นมา check sound ด้วยกันทุกคนพ่อโจ พ่อยุทธไม่ได้ปิดกั้นนะครับ ไม่ได้ปิดกั้นเด็ก ๆ ไม่ให้ขึ้น check sound นะครับ ใครอยากขึ้น check sound เอ้ยไม่ใช่ check sound เออ check sound แหละ <laughs> ใครอยากขึ้น check sound ก็ขึ้นมาได้ ถ้าพร้อมนะครับ เพราะว่าบางครั้งถ้าไม่พร้อมไม่แม่นเพลง บางคนขึ้นมากก็จะหลงเนื้อบางที่หลงดนตรีนะครับหลงท่อนกันนะครับก็อยากให้ทุกคนพร้อมก่อนยังขึ้น เพราะว่าการขึ้น check sound เนี่ยมันยากนะ มันยากกว่าร้องบนในคอนเสิร์ตอีก เพราะว่าอย่างเพราะว่าร้องในคอนเสิร์ตนี่คือเขาปรับเสียงปรับอะไรเข้ากันหมดแล้ว ไม่ว่าจะเสียงไมค์เสียงดนตรีให้ balance กันหมดแล้ว แต่ว่าการ check sound เนี่ยคือเป็นการเริ่มต้นเช็คระบบ เช็คไฟ เช็คเสียงเช็คเสียงไมค์เช็คเสียงดนตรี ให้ balance กันให้เข้ากันได้ นี่คือความยากของการขึ้น check sound ไม่ใช่ว่าผู้ใดขึ้นมาแล้วก็ต้องร้องได้ดีทุกคนบ่แม่นนะครับการ check sound นี่เป็นเรื่องที่ยากเลย ผู้ใดขึ้นมาแล้วเฮ็ดได้ดีผู้นั้นคือมีความพร้อมที่สุดล่ะหนึ่งบ่ตื่นเวทีบ่ตื่นไมค์บ่ตื่นเสียงดนตรี เพราะว่าหยังเพราะเอ้าขึ้นเจ้าขึ้นซุมื้อเจ้าสิตื่นเฮ็ดหยังมันก็ใช่ครับขึ้นทุกวันก็จริงแต่มันจะไม่เหมือนกันนะ ระหว่างขึ้นคอนเสิร์ตขึ้นฉากขึ้นหยังเนี่ยกับการขึ้น check sound เนี่ยมันจะต่างกัน เพราะว่าการ check sound นี่คือการเริ่มต้น เริ่มต้นทั้งเรื่องดนตรี ทั้งเรื่องไฟเรื่องไมค์ทุกอย่างเริ่มใหม่ในแต่ละวันถ้างั้นเขาจะมีการ check sound ไปทำไมฮอดเวลามากอะขึ้นคอนเสิร์ตโลดขึ้นมาเล่นโลดบ่ต้อง check sound นี่แหละครับคือทำไมต้อง check sound ก็คือการเช็คระบบเสียงระบบดนตรีระบบไมค์ให้มันเข้ากันให้มัน balance กัน เอ้าก็ทุกครั้งก็เช็คไว้ไว้ใช่เหรอแม่นเช็คไว้ก็จริงแต่ว่าแต่ละสถานที่มันจะไม่เหมือนกันบางที่กว้าง บางที่แคบบางที่นี่ มันก็ต้องปรับให้มันสมดุลกันระหว่างเสียงไมค์เสียงดนตรีเสียง แสงสีเสียงทุกอย่างให้มันลงล็อก คนฟังท่านผู้ชมทางบ้านท่านผู้ชมทางหน้าเวทีจะได้รับชมอย่าง สนุกสนานนะครับบ่แม่นว่าขึ้นมาปึ๊บร้องโลดบ่แม่นนะครับ นี่แหละข้อยากของการ check sound บ่แม่นว่า check sound นี่สิเป๊ะได้บ่แม่นเด้ครับคันบ่แม่นอีหลีนี่ คันจังว่าบ่ลงตัวในวันนั้นอีหลีนี่จั่งใดก็บ่ โอเค คือน้องอุ๋งอิ๋งนี่เพิ่น check sound ทุกวันน่ะคือระบบมันตั้งไว้แล้วแม่นบ่ล่ะก็แค่ปรับนิดหน่อยให้มันลงตัวในแต่ละวันนะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่มารับชมคลิปของพ่อชลคนเขมราฐ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ